สวัสดีค่ะ วันนี้ครูน้อยจะพามาดูบอนสีที่เพาะในกระบะในกล่องโฟมนะคะ อันนี้ครูน้อยเพาะไว้นานแล้วค่ะ จริงๆเพาะไว้เต็มกระบะเลย ก็ขุดไปปลูกแล้วเยอะเลยนะคะ อันนี้คือเหลือที่ยังไม่มีเวลาปลูกเพราะว่าช่วงนี้ฝนตกทุกวันเลย มันแฉะแล้วดินที่ครูน้อยไปตากก็เปียกหมดเลย ครูน้อยก็เลยยังไม่ได้ปลูกก็เลยปล่อยใหญ่เลยนะคะ เนี่ยอย่างต้นนี้มงกุฎเพชรต้นใหญ่มากเลยนะคะ หรืออย่างต้นนี้ อันนี้ก็เป็นไม้ด่าง อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นเพชรสุวรรณโชติไหมแต่ ด่างสวยเลยนะคะ ส่วนต้นนี้ก็เจ้าจักรพรรดิ นี่ก็ด่างสวยเลย อันนี้ก็จำชื่อไม่ได้ค่ะ แต่หัวใหญ่มากเลยนะคะ ทุกต้นในกระบะพวกนี้นะคะ ครูน้อยขาย ต้นละ80 บาทค่ะ ใครจะรับ1ต้น2ต้น3ต้นครูน้อยขอค่าส่ง50 บาท แต่ถ้าใครรับ4ต้นขึ้นไปครูน้อยส่งให้ฟรีค่ะ แต่ไม่ได้ปลูกในกระถางไปนะคะ ครูน้อยจะ ล้างรากแล้วก็ใส่ถุงไปรับรอง ไม่ตายค่ะ เพราะว่าวันเดียวถึง ครูน้อยจะแช่น้ำไปให้ อันนี้ก็เป็นมงกุฎเพชรนะคะเนี่ยต้นใหญ่มากเลยเนี่ยกำลังแทงยอดมาใหม่ ถ้าใบใหญ่ขนาดนี้แสดงว่าหัวเขาใหญ่นะคะ อันนี้ก็เป็นมงกุฎเพชรนะคะเนี่ย ใครรับต้นไหนวงมาได้เลยนะคะ เนี่ย อันนี้น่าจะเป็นไก่สุดสงวน ไม้มีชื่อทางนั้นนะคะ อันนี้น่าจะเป็นหลวงปู่หิน ใครสนใจทักมาได้เลยนะคะ กระถางนู้นก็มีนะคะ เนี่ย ครูน้อยนำไปปลูกแล้วทางนั้นเลยนะคะ อันนี้คือเหลือเฉยๆ ครูน้อยนำไปปลูกตั้งแต่ต้นไม่ใหญ่ขนาดนี้ แต่ทีนี้ ไม่สะดวกในการเปลี่ยนกระถางก็เลยยังไม่ได้เปลี่ยน ใครสนใจทักมาได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรที่ขึ้นไว้หน้าจอ เดี๋ยวครูน้อยจะมีบอนสีมาให้เพื่อนๆรับไป เลี้ยงดูนะคะ ก่อนที่จะไปดูบอนสีที่ครูน้อยจะนำมาให้เพื่อนๆรับไปเลี้ยงวันนี้นะคะ ครูน้อยจะแจ้งข่าวก่อนนะคะสำหรับบอนสีต้นนี้ที่ครูน้อยจับ ชื่อเมื่อคลิปที่แล้วนะคะ ยัง เจ้าตัวยังไม่ยืนยันมารับนะคะ เอาให้ดูกันอีกครั้งนะคะ สำหรับผู้ที่โชคดีที่ได้รับบอนสีต้นนี้คือคุณกาญจนานะคะ อยู่จังหวัด สุราษฎร์ธานีค่ะ เดี๋ยววันนี้ครูน้อยจะจับใหม่นะคะ มาดูบอนสีต้นแรกที่ครูน้อยจะนำมาแบ่งวันนี้นะคะ อันนี้คือรัตนสินค่ะ รัตนสินต้นนี้ฟอร์มสวยเลยนะคะ เนี่ย รัตนสินนี่เป็นพี่น้องกับชายชนนะคะ ผ่าแผงมาจากอัปสรสวรรค์ ชายชนเป็นแบบนี้นะคะ สีเขียวของชายชนจะเป็นสีเขียวอ่อนๆ ส่วนสีเขียวของรัตนสินจะเป็นสีเขียวเข้มค่ะ นี่นะคะ ต่างกันตรงนี้ อันนี้อยู่ในกระถาง5นิ้ว ครูน้อยแบ่งในราคา120 บาทค่ะ120 บาทนะคะ ต่อไป อีกต้นหนึ่งนะคะให้ดูต้นใหญ่ ต้นนี้คือหริพุนชัยนะคะ เนี่ย อันนี้คือ ต้นใหญ่ที่กัดสีแล้วอยู่ในกระถาง8 นิ้ว วันนี้ครูน้อยมี ต้นเล็กมาให้นะคะ อยู่ในกระถาง5 นิ้ว เริ่มกัดสีแล้วนะคะ เนี่ย แล้วก็มีลูกน้อยต้นหนึ่งนะคะ ในกระถางนี้ครูน้อยขอ120 บาทค่ะ หริพุนชัยนะคะ โตขึ้นเขาจะสวยแบบนี้เลยค่ะ แล้วใบใหญ่มากเลยสะโพกใหญ่ เนี่ยสะโพกใหญ่มากเลย อันนี้จริงๆเปลี่ยนเป็นกระถาง10หรือกระถาง15ก็ได้ครูน้อยยังไม่ได้เปลี่ยนนะคะ อันนี้อยู่ในกระถาง8 นิ้วค่ะ ส่วนต้นนี้อยู่ในกระถาง5 นิ้ว120 บาทนะคะ ต่อไป ต้นนี้มงกุฎเพชรค่ะ มงกุฎเพชรอยู่ในกระถาง5 นิ้วสูง น่าจะเกิน1 ฟุตนะคะเนี่ย กัดสีแล้วนะคะ เนี่ยใบใหญ่ด้วย อันนี้ครูน้อยขอ130 บาทค่ะ120 บาทของครูน้อยจะมี รัตนสินกับหริพุนชัยนะคะ มงกุฎเพชรต้นนี้ขอ130 บาทค่ะ กำลังโตเลยนะคะ เนี่ย ทุกกระถางวันนี้ไปเปลี่ยนในกระถางเปลี่ยนเป็นกระถาง8ได้เลยค่ะ อันนี้มงกุฎเพชรนะคะ ต่อไปแววมายุราค่ะ แววมายุราเป็นไม้ด่างนะคะ อันนี้เป็นไม้แยกหน่อนะคะ เนี่ย โตขึ้นเขาจะกัดสีสวยมากเลยนะคะ แล้วก็เป็นบอนที่ใบใหญ่ ต้นนี้ก็ขอ130 บาทค่ะ แววมายุรา ต่อไป ต้นนี้อสงไขยค่ะ อสงไขยเริ่มกัดสีแล้วนะคะ เนี่ย อสงไขยเป็นไม้ป้ายเขียวนะคะ เนี่ย เป็นไม้ป้ายเขียว ต้นนี้ขอ150 บาทค่ะ สูงประมาณ1 ฟุต ใบเขาใหญ่แล้วนะคะ เนี่ย ต่อไปเขาจะกัดสีไปเรื่อยๆเลย เปลี่ยนเป็นกระถาง8เดี๋ยวเขาจะโตเร็วมากเลยนะคะ เนี่ย ต้นนี้ขอ150 บาทค่ะ ต่อไปต้นนี้ อันนี้ครูน้อยไม่แน่ใจว่า ชื่ออะไรนะคะ ตระกูลเดียวกับพวกฮองเฮาพวกกวนอู อะไรพวกนี้นะคะ คุณน้อยเขียนว่าบอนใบแดงนะคะ ต้นนี้ก็ขอ150 บาทค่ะ ในกระถางนี้มี2ต้นนะคะ เนี่ย มี2ต้นค่ะ150 บาท ไปเปลี่ยนเป็นกระถาง8แล้วเดี๋ยวใบเขาจะใหญ่มากเลยนะคะ ต่อไป ต้นนี้ครูน้อยแบ่งในนามลูกไม้นะคะ เป็นลูกไม้ฟอร์มกอ ในกระถางนี้มี น่าจะเกิน6ต้นนะคะ ครูน้อยขอ150 บาทค่ะ เนี่ยไปเปลี่ยนกระถางแบบนี้นะคะ นี่ก็เป็นลูกไม้ของครูน้อยนะคะ ไปเปลี่ยนเป็นกระถางแบบนี้ เดี๋ยวก็จะแตกกอเต็มเลยนะคะ อย่างต้นเนี้ยครูน้อยปลูกไว้ต้นเดียวนะคะ ยังแตกขนาดนี้ แต่ถ้าเป็นต้นนี้ ต้นนี้เต็มกระถางเลยล้นกระถาง5เลยนะคะ เนี่ย รับรองเขาจะสวยมากเลย เนี่ย ขอบก็จะเป็นสีแดงมีจุดสีชมพูสวยนะคะ เนี่ย 150 บาทนะคะ ต่อไป อันนี้เป็นลูกไม้ค่ะ ลูกไม้อันนี้ก็เป็นฟอร์มกอเหมือนกันในกระถางมี3ต้น กัดสีสวยนะคะต้นนี้ก็ขอ150 บาทค่ะ ถ้าคุณน้อยลงคลิปแล้ว ถ้าเกิดคุณน้อยลงคลิปใหม่ให้เพื่อนๆจองคลิปใหม่ๆนะคะ เพราะว่าคลิปเก่าๆนะบางทีมันก็ไม่มีแล้ว บางทีก็ไม้หน้าไม้โตแล้ว แล้วบางทีคุณน้อยก็จำราคาไม่ได้ ถ้าคุณน้อยจะเอามาโพสต์ขายคุณน้อยก็จะเอามาโพสต์ขายใหม่นะคะ ส่วนมากก็จะหมดนะคะ ถ้าเป็นคลิปเก่าๆ บางทีเพื่อนๆย้อนไปดูคลิปเก่าๆ บางที10 วันที่แล้ว หรืออาทิตย์ที่แล้วบางทีมันก็ไม่เหลือแล้วนะคะ แต่ถ้าไปชมความสวยงามก็เข้าไปชมได้นะคะ อันนี้ก็ลูกไม้สวยนะเนี่ย ใครชอบลูกไม้เปรอะๆเนี่ยสวยเลยนะคะ อ่ะต่อไป ต้นนี้ น้ำเมืองนนท์ค่ะ สูงมากสูงประมาณ40 เซนเนี่ยใบใหญ่มากเลยนะคะ เนี่ยน้ำเมืองนนท์น้ำเมืองนนท์เป็นไม้ที่โตเร็วมากเลยนะคะ ในกระถางนี้มี2ต้นค่ะ เลี้ยงเป็นฟอร์มกอเลยหรือไปแยกก็ได้นะคะ คุณน้อยขอ170 บาทค่ะ ตกต้นละ85 บาทเอง ไม่แพงนะคะ ถ้าใครรับ3กระถางคุณน้อย ก็ไม่มีส่งฟรีนะคะ ขอโทษ จะรับกี่กระถางก็ได้ครูน้อยขอค่าส่ง50 บาทนะคะ ต้องขออภัยด้วยช่วงนี้ไม่ค่อยมีโปรส่งฟรีเลยเพราะว่าค่าส่งก็แพงเหลือเกิน ต้นไม้ก็โตขึ้น ค่าส่งก็แพงนะคะ ถ้าเป็นต้นไม้เล็กๆเนี่ย กระถางนึง ไอ้ลังนึงใส่ได้หลายกระถางก็ยังดีล่ะ นี่เป็นต้นไม้ต้นใหญ่ๆลังนึงคุณน้อยใส่ได้แค่3กระถางค่ะ3กระถางนี้ค่าส่งประมาณ85 บาท คุณน้อยขอค่าส่งลูกค้าเพียง50 บาทนะคะ ส่วนต่างคุณน้อยจะออกเอง ต้นนี้170 บาทนะคะ ต่อไปอีกต้นหนึ่ง ต้นนี้ก็สูงนะคะ ต้นนี้ไก่ราชาวดีค่ะ สูง40 เซนเกือบ50 เซน สูงมากเลยนะคะ เนี่ยใบกัดสีสวยเลยในกระถางนี้มี2ต้นเหมือนกันค่ะ คุณน้อยขอ170 บาทเหมือนกันนะคะ เหมือนกับน้ำเมืองนนท์ ไก่ราชาวดีเขาจะสวยนะคะ คุณน้อยเลี้ยงใส่ในกระถาง10 เนี่ยพวกนี้เลี้ยงนอกตู้โดนแดดโดนฝนได้สบายเลยนะคะ ทนแดดทนฝนค่ะ เดี๋ยววันนี้ครูน้อยจะมาจับครูน้อยให้ดูจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่ครูน้อยทำนะคะ อันนี้เป็นจุลินทรีย์ที่ครูน้อยไม่ได้ใส่หัวเชื้อ ครูน้อยใส่ไข่1ฟองน้ำปลา1ช้อน แล้วก็ผงชูรส1ช้อน แล้วใช้น้ำฝนนะคะ น้ำฝนที่ฝนมันตกครูน้อยรองไว้ อันนี้ทำได้ก็ยังไม่ถึงอาทิตย์นะคะ ครูน้อยว่าเริ่มออกสีเขียวแล้วนะเนี่ยเริ่มออกสีเขียวแล้ว เดี๋ยวถ้าสีเขียวเมื่อไหร่ครูน้อยจะมาให้ดูนะคะ ถ้าเราใช้น้ำฝนทำนะคะ ส่วนมากจะเป็นสีเขียว ข้อดีของสีเขียวคือกลิ่นไม่ค่อยแรงนะคะ แต่ใช้ไปตากแดดไปสักพักหนึ่งเขาก็จะแดง แสดงว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี่สีแดง คุณภาพดีกว่า หรือ จุลินทรีย์เขาเชื้อแรงกว่านะคะ เดี๋ยววันนี้ครูน้อยจะมาจับฉลากนะคะ สำหรับผู้ที่โชคดีที่จะได้รับบอนสีใน บอนสีชายชลในวันนี้นะคะ นี่นะคะ ต้นนี้นะคะ ครูน้อยจะมีมาจับฉลากทุกคลิปเลย เพื่อนๆอย่าลืม คอยติดตามชมนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ กดติดตามนะคะ เดี๋ยวจะพลาด บางทีมีชื่อตัวเองแล้วไม่ได้ดู ก็เสียดายนะคะ ยังมีคนเสียดายแทนเลย ครูน้อยก็เสียดาย ครูน้อยอยากให้ได้นะคะ อยากให้ได้ทุกครั้งที่ครูน้อยจับฉลาก ครูน้อยมีบอนสีเยอะนะคะ ถ้าชายชลหมดครูน้อยก็จะเอาต้นอื่นมาจับ ยืนยันว่าเดือนสิงหาคมเป็นเดือนเกิดครูน้อย ครูน้อยจะจับทุกคลิปนะคะ เพียงแต่ว่าบางทีครูน้อยไม่ได้ลงคลิปทุกวันอาจจะ 2-3 วันทีหรือวันเว้นวันแล้วแต่ว่างนะคะ ดูซิวันนี้ใครจะเป็นผู้โชคดี ดูนะคะ อยู่จังหวัดสมุทรปราการค่ะ วันนี้ลูกค้าครูน้อยอยู่จังหวัดสมุทรปราการนะคะ ดูสิ เบอร์โทรศัพท์ขึ้นต้นด้วย 089 ลงท้ายด้วย 3790 สมุทรปราการใครเนาะ คุณบุญสมค่ะ คุณบุญสม ดูคลิปนี้แล้วโทรมานะคะ ถ้าไม่มีไลน์ก็ไม่เป็นไร ถ้ามีไลน์ก็ทักมา ถ้าไม่มีไลน์ก็โทรมาบอกได้เลยค่ะ ครูน้อยจะเก็บไว้ให้นะคะ ครูน้อยจะขอเวลา1อาทิตย์ ครูน้อยจะปล่อยเขา ให้อยู่ในสภาพนอกตู้ก่อนสักอาทิตย์หนึ่งก่อนที่จะส่งลูกค้านะคะ รับรองต้นไม้แข็งแรงค่ะ ถ้าสมมุติว่าเขาไม่แข็งแรงใบตกหรือเหี่ยว หรือมีปัญหาครูน้อยจะเปลี่ยนต้นใหม่ให้ค่ะ อย่าลืมนะคะ ใครที่สนใจ ทักมาเลย ครูน้อยอยากให้ค่ะ ครูน้อยให้ด้วยความเต็มใจเลยนะคะ เพราะว่าครูน้อยมีหลายต้น คำว่ามีหลายต้นก็คือไม่เยอะพอที่จะขายได้ ถ้าครูน้อยจะขาย ครูน้อยก็สงสารคนที่ไม่ได้ซื้อ เพราะทุกคน ก็อยากได้บอนสีสวยๆ อันนี้เป็นบอนสี ชายชลที่แม่พันธุ์เขาแดงมากเลยนะคะ สวยมากเลย ครูน้อยผ่าหัวเองค่ะ ครูน้อยจะไม่ผ่าหัวบอนสีชายชลที่ไม่สวยนะคะ ครูน้อยไม่อยากให้สายพันธุ์เข้ามาปนกัน ต้นไหนที่เขาต้นใหญ่ๆสูงๆครูน้อยจะแยกหน่อเอา แต่อันนี้ครูน้อยก็จะผ่าหัว อ้าว แจ้งนะคะ ครูน้อยมีชายชลพันธุ์นี้ที่ครูน้อยแยกหน่อไว้ ไม่แน่ใจว่า2หรือ3ต้น คลิปหน้าครูน้อยจะนำมาขายนะคะ ถ้าใครสนใจคอยติดตามชมนะคะ น่าจะมี2ไม่แน่ใจว่า3ต้นหรือเปล่าแต่2ต้นนี้แน่ๆ เพราะว่าครูน้อยผ่าหัว ของชุดที่แล้ว เขามีต้นที่เขาแตกหน่อใหม่นะครูน้อยก็แยกหน่อไว้ น่าจะโตแล้วครูน้อยยังไม่ได้ไปดูเลยคราวที่แล้วเอามาให้ดูแต่เฉพาะต้นจอมที่ต้นจอมนี่โตแล้วนะคะ แต่ต้นแยกหน่อไม่ได้เอามาให้ดู เดี๋ยวคราวหน้าเพื่อนๆคอยติดตามชมนะคะ คลิปหน้าอาจจะเป็นพรุ่งนี้หรือวันต่อไปนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามก็จะพลาดคลิปนี้นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ